เรามาเข้าสู่เกมกันนะครับ เพื่อไปทำการ รีวิวการอัปเกรดนะครับ จาก 7.2 นะครับเป็น 8.0 กันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแบบโดยละเอียดนะครับ คราวนี้เรามานะครับเริ่มต้นกันที่ว่าเรามี unit อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับของลุงนะครับ อันนี้รีวิวของลุงเนี่ยตอนนี้มี 7.2 เนี่ยอยู่นะครับ ก็จะมาลองอัปเกรดนะครับ อัปเกรดจาก 7.2 นะครับ จาก 7.2 ไปเป็น 8.0 นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลองมา ดูก่อนว่าตอนนี้ของเราเป็น 7.2 แล้วก็คือ 2 ดาว 2 บ้างนะครับ อยากจะอัพเป็น 8.0 เนี่ยทำอย่างไร มากดที่ต้นแบบครับ การที่เราจะอัปเกรดขึ้นไปก็คือต้องอัพใบต้นแบบนะครับ ใบต้นแบบก็คือสร้างต้นแบบให้เสร็จนะครับ สร้างต้นแบบให้เสร็จต้องใช้ใบต้นแบบ 8 ใบ ซึ่งใบต้นแบบ 8 ใบนะครับ เราเอามาจากไหน นะครับ ไปดูกัน กดปุ๊บ เมื่อกี้เราไม่มีนะครับ เป็น 0/8 ได้จากการวิจัยต้นแบบ 1 วิธี ได้จากการถอดชิ้นส่วนขั้นสูงอีก 1 วิธี ไปดูวิธีการวิจัยต้นแบบกัน การวิจัยต้นแบบนะครับ ก็แบ่งออกเป็นอีก 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือแบบเป็นค่าย นะครับ แล้วก็เป็นแบบสุ่มค่ายนะครับ แบบสุ่มค่ายจะบอกว่าเป็นวิจัยต้นแบบทั่วไป เปิดตลอดเวลานะครับ คล้ายๆคูปองรถเลยนะครับ มีค่ายแดงค่ายฟ้าค่ายดำนะครับ ใบต้นแบบก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีแบบทั่วไปก็คือสุ่มเอานะครับ แต่การกด 1 ครั้งนะครับ ใช้ 100 คูปองเงิน นะครับ ใช้ 100 คูปองเงินในการกด ต้นแบบทั่วไปนะครับ ก็จะสุ่มออกมาไม่ว่าจะเป็นค่ายฟ้าค่ายแดงค่ายดำเราก็จะได้ 1 ใบต้นแบบนะครับ คราวนี้เราต้องใช้ใบทั้งหมดเนี่ยใบต้นแบบทั้งหมด 8 ใบในการอัพไปถึงจาก 7.2 ไป 8.0 นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ค่ายนั้นๆนะครับ วันนี้นะครับเปิดสีฟ้าหรือค่าย Liberty นะครับ ก็กดได้นะครับ แต่ใช้ 100 คูปองทอง นะครับ ก็จะได้ค่ายเดียวกันนะครับ ก็จะได้ 1 ใบต้นแบบมานะครับ ในเป็นค่ายสีฟ้านะครับ หรือต้องค่ายสีแดงก็อาจจะต้องรออีก 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นค่ายสีดำก็รออีก 1 วันนะครับ ไปดูนะครับ อีกวิธีหนึ่ง นะครับ อีกวิธีหนึ่ง การถอดชิ้นส่วนขั้นสูงนะครับ ก็สามารถถอดชิ้นส่วนนะครับ จากรถที่เรามีอยู่นะครับ จากรถที่เรามีอยู่ หรือไม่ได้ใช้ของลุงเนี่ยนะครับ ใส่สล็อตไว้เนี่ยทั้งหมด 7 นะครับ ก็ย่อยไปบ้างแล้วนะครับ เมื่อกี้ลองซ้อมย่อยไปนะครับ ก็จะมาดูกันว่าถ้าเราย่อยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น 7.0 นะครับ 7.0 สีแดงนะครับ ถ้ากดถอดชิ้นส่วน เราจะได้ ใบต้นแบบเลยครับ 4 ใบ ถ้าระดับ 7.0 นะครับ ถ้าเป็น 7.1 นะครับ สมมุติ 7.1 อันนี้ 7.1 นะครับ 2 ดาว 1 บ้าง 7.1 เราจะได้ใบค่ายนั้นๆ 12 ใบนะครับ อันนี้เป็นใบค่ายฟ้านะครับ 12 ใบ ถ้าเป็นระดับ 7.2 ครับ เราจะได้ 36 ใบนะครับ 36 ใบก็โหเอาไปอัพอะไรได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ลุงย่อยไปแล้วนะครับ ไปดูว่าค่ายดำนะครับ ค่ายดำต้นแบบไปดูกันนะครับ สมมุติย่อยมาแล้วลุงย่อยมานะครับ หรือว่าท่านใดมีคูปองเยอะนะครับ ก็กดจากคูปองก็ได้นะครับ ก็เลือกค่ายนั้นๆก่อนนะครับ ที่เราจะอัพเป็น 8.0 นะครับ หรือถ้าเป็นแบบสุ่มก็ดวงเอามานะครับ หรือใครจะไปย่อยก็ได้ ถ้ามีรถที่ผสมไว้บ้างแล้วนะครับ ก็ไปย่อยค่ายนั้นๆมา อันนี้ลุงย่อยมาละค่ายดำนะครับ ย่อย 7.1 มา 2 คันละนะครับ สร้างต้นแบบให้เสร็จกดเลยครับ กดเลย พอใช้ 8 ใบลุงมี 24 ใบ กดตุ้ม ตกลงตุ้ม HS ของลุงจาก 7.2 เป็น 8.0 อันนั้นแน่จาก 2 ดาว 2 บ้างครับ ขยับออกมาเป็น 1 ดาวเงินนะครับ 1 ดาวน้ำเงินนะครับ โอ้สวยเลยนะครับ 1 ดาวน้ำเงิน โอ้พอกดอีกทีหนึ่งก็จะมาเป็นแบบนี้ ปรับแต่งครับ อัปเกรด เดี๋ยวกดอัปเกรดก่อน ก็จะเป็นเวล 200 นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะครับ จากเวล 200 นะครับ 7.2 นะครับ ก็มาเป็น 8.0 แล้วนะครับ มาเป็น 8.0 แล้ว ว้าว สวยงามนะครับ อันนี้ปรับแต่งนะครับ ก็คือเฟืองนั่นเองนะครับ กดทีเดียวได้เลย ถ้าเรามีเฟืองพอ เต็มเลยครับ ทีเดียวก็เต็มเลยนะครับ ชิ้นส่วนล่ะ ชิ้นส่วนนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนอะไรนะ สมัยใหม่นะครับมีอะไรอีกเนี่ย ภาพรวมมีกำลังยิงนะครับ อันนี้ก็อัพเพิ่มได้นะครับ ใช้ค่า Experience นะครับ อัพไปเรื่อยจนถึง 8% 8% จากค่า Experience ต้องใช้เฟืองด้วยอีก 1,800 โอ้เฟืองเรามีเยอะนะครับ 50,000 กดไปเลยครับ กด 8% 18% ใช้กระสุนนะครับ ใช้กระสุนเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ค่าประสบการณ์นะครับ เอากดเพิ่มเข้าไปครับ ครับโอ้เมื่อกี้ 28 นะครับ ก็ใช้เฟืองเหมือนกันนะครับ เอาเฟืองเรามีนะครับ กดไปนะครับ น่าจะ 38 ใช้กระสุนสลับกันนะครับ จากเฟืองกระสุน เฟืองกระสุนนะครับกดไป อันนี้พอ 48 นะครับ ตันที่ 48 ต้องใช้ชิ้นส่วนขัดเกลานะครับ ชิ้นส่วนขัดเกลาแบบนี้นะครับ ใช้ทองนะครับ 6,750 ทองนะครับ ต่อ 1 ชิ้นนะครับ เราต้องใช้ทั้งหมด 3 ชิ้นติดไว้ก่อนนะครับ <laughs> ติดไว้ก่อนนะครับ อันนี้อัพเลยครับ แบบเดิมนะครับ มีเฟืองกับนั่นเยอะอัพให้เต็มไว้ก่อนครับ 48 ไปก่อน นะครับอัพไปเลยอัพไปเลย อันนี้อัพเลยนะครับส่วนไอ้อันนั้นเดี๋ยวค่อยเอาใช้ทองเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้มีทองก็อัดเข้าไปได้เลยนะครับ3ชิ้น อันนี้4ส่วนก็4ส่วนก็12ชิ้น จะได้ข้ามจาก48อาจจะเป็น58นะครับแล้วก็ยังต้องใช้อีกกี่ชิ้นก็ไม่รู้นะครับนี่ครับถ้าเราอัพทองเต็มคันนะครับเราก็จะเป็นผู้พิชิตทองสมัยใหม่นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้นะครับอัพขึ้นไปขึ้นไปให้ครบ 100% ทั้ง4ตัวนะครับก็จะเป็น ผู้พิชิตทองสมัยใหม่นะครับ หรือถ้าอยากจะอัปเกรดจาก 8.1 นะครับ8.0 เป็น 8.1 นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ถ้าเป็น 8.1 ก็ต้องใช้ 8.0 บวกกับอีก10ใบต้นแบบนะครับถ้าเป็น 8.1 นะครับ 8.2 ก็ต้องอัพไปอีกจาก 8.1 นะครับไปอีก14 ใบ 9.0 อีก 18 ใบ นะครับ 9.1 อีก 22 ใบนะครับ 9.2 อีก 28 ใบรวมแล้วนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับจาก 8.0 ไป 9.2 เนี่ยต้องใช้ใบ ต้นแบบอีก100ใบนะครับอีก100ใบ อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันตอนนี้เราก็ได้ 8.0 มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราอัพมาเป็น 8.0 แล้วนะครับไม่พอใจนะครับไม่พอใจแล้วสามารถรีกลับได้นะครับรีกลับได้รีกลับยังไงล่ะนี่ครับ ไปเลยคันนี้เห็นไหมครับคันนี้ปืนดามลุงนะครับ 8.0 รีกลับตรงนี้ครับ นี่ไป reset นะครับ กดตรงนี้ตุ้ม reset นะครับสามารถ reset ได้นะครับเหมือนที่เรา reset 7.2 7.1 เหมือนกันเลยนะครับใช้ 20 ทองเหมือนกันกด reset ครับตุ้ม กด reset นะครับ เราก็จะได้รถ 7.2 คืนกลับมานะครับปืนดำ 7.2 คืนกลับมาพร้อมกับ ใบต้นแบบนะครับใบต้นแบบเราก็จะได้กลับคืนมาด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการอัพนะครับวิธีการหาใบต้นแบบต่างๆนะครับเพื่อเอามาทำให้กลายเป็น 8.0 นะครับรถที่แรงขึ้นดีขึ้นพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้